ไปะกินข้าวกัน วันนี้
มา
กินอะไรครับป้าดา
ปลาอะไรนะ
ปลาที่เมื่อคืนอาอีเหมาปลาให้กี่ตัวนะป้าที่บ้านแปดตัวบ่
ห้าชุดอะ
ห้าชุดห้าตัว
ยาชีถึงกับยอมแพ้หัวปลา
นะคะ ก็เลยเก็บแค่หัวมันมากินนั่นนี่เต็มกับอันนี้เลยแล้วก็ยังมีอยู่ตรงนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมื่อคืนก็ไปฝากแม่จำอยู่ที่จำปาดงเนาะอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้กินเลยตัวนั้นน่ะ
ลำขอพรให้ อาอิอัมพร
อืม
เอาไปฝากเขาที่นู่น ไปแล้วเขาก็เอาลาบไก่ให้ป้าจะป้าดาให้เขาห่อลาบไก่
อาอิไลอ้อ
อืมลาบไก่อร่อยนะไก่บ้าน
ให้ใช่ไหม อืม ไปบ้านเรา
ไก่บ้านอร่อย
อาอิอัมพรไลอ้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อลวกผักเนี่ยไอ้ที่ผัดผัก
เมื่อเช้าก็
นางรำถวายปู่
ก็อันนี้พูดได้เนาะได้รับข่าวดีนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเนี่ยอยู่ในนาได้วังเรานี่แหละ วันนี้จะเดินทางกลับแล้วแอนนะคะเขาก็เขาก็ดีใจกับเนาะที่เขาจะได้ดีแบบนี้นะ
เออ
ใครจะ
เราสวก็ดีใจ
นะ
กับแอน
ใครขอไว้พรได้เหนือก็จะไม่เรียกดาด้าเลยนะมันจะเป็นมานารำเวิงสาวเวิงเคยเห็นไหม
อะไรคะ
เพลงอีกหน่อยเขาก็จะเป็นมารำเวิงเนี่ย
อืม
อืม
ต่อที่นาเราก็จะมี
อืม
มาดามแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีมาดามใช่ไหม
มาดามเวิง
มา
หนูหนังมากเกินไป
มาดามที่นา ใช่ก็ดีใจเนาะดีใจค่ะ ดีใจกับแอน
ดีใจด้วย
แฟมิลี่นะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ มีอะไรเล่ากลางวงข้าวนะคะ มาฟังยาจิเลยนะคะที่
อ๋อพอดีพอดีเมื่อกี้เขาโทรมาหาป้าดา
อืม ว่า
ก็เลยได้คุยเขา
ว่า
เขาก็บอกว่าส่ง เอ่อเพื่อนเขานะเป็นนี่นะในในฐานะแฟน
อืม
ขึ้นเครื่องแล้ว แล้วเขาก็จะเดินทางกลับมาวังแล้ววันนี้
อืม อืม
เขาบอกว่าโอเคทุกอย่าง
โอเค
เดี๋ยวเรารอสัมภาษณ์
happy
อืม
สวัสดีค่ะ
โอเคทุกอย่าง
มามามากินข้าวนะคะ
ก็ดีใจกับแอน
กินข้าวเด้อมาหมอแม่แม่นะคะ
ที่วังปู่เราจะได้เป็นมาดามไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วคนที่สองก็คือยาอาช
เดี๋ยวเขาหาว่าข่าวลือวีบเจ้านี่
ี
เพราะว่าย่าอาชีนะยังไม่ได้เป็นหรอกเพราะว่ารุ่นเรานี่คือเขาจะมาดูเราเนี่ยเขาจะว่าเราจะเลี้ยงเขาไหมหรือว่าเขาจะเลี้ยงเรา
อ่า
นี่นะคะ FC สวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าป้าไทยบ้านเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะ
รุ่นขัดแข้งขัดขา
กินยาแค่วันละรอบเอง รอบเย็นเคยเห็นมันกินยาไหมหนูไม่ได้กินยานะ
ค่อยต้องกินเช้าเย็น เช้าเม็ดหนึ่งแรงเย็นเม็ดหนึ่ง
กินยาด้านี่กินข้าวปุ๊บต้องกินปั๊บ
เช้าเย็น
อืม
ป้าไทยบ้านนี่กินแค่มื้อเดียวก่อนนอนแค่นั้นเอง
วัยเราต่อไปก็วัยนี่แหละวัยเกษียณแล้วก็
แต่ของค่อยอ่ะเป็นโรคไอเนี้ยเขาบอกว่าต้องกินสามเวลารวดเหมือนกัน แต่ป้าไทยบ้านแบบว่า
อืม
ป้าไทยบ้านไปถามหมอเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดอาการแบบใกล้เคียงอะไรอะก็เลยไม่กินได้ไหมป้าเออรู้เออหมอก็ว่าไงไหมเยี่ยมเลย จากสามเวลาจะกลายเป็นสองเวลาก็ได้หรือเวลาเดียวก็ได้เยี่ยม
เอาเลย
ขอบคุณอีอาอีอัมพร
เลยว่าอย่างเงี้ย อืม
อาอีอัมพร
ขอบคุณเด้อ
เขาจะเขาจะม้างหัวปลาแล้วเอามาเอาจานมาป้าดา
อืม
วันนี้กินอีกทั้งวันก็น่าจะไม่หมดนะ
ให้น้อง ให้น้องโทรให้น้องฟางมาเอาอยู่
ไม่ไม่ให้ป้อมเขาเอาไป
แล้วก็ให้ป้อมเอาไปฝากย่าเขาด้วย แล้วก็ให้อันนี้ให้ฟางลงมาเอาแล้ว
แล้วย่าป้าแล้วป้ากินข้าวอะไรนี่เหรอ
ป้ากินเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์เพื่อนมานะ คู่หูมา
อืมผู้หัวป้าดาจะมาวันนี้
เห็นโทรมา แล้วก็ส่งรูปมาหล่อนะ
อืม
FC
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเปิดเผย
นะให้ตัวเขาเปิดเผย
ค่ะ เราเปิดเผยไม่ได้แต่ว่าเราเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์เจ้าตัวมา
ป้าดาถามจริงๆ ถ้าป้าดาแบบนี้เอาไหมหล่อขนาดนี้เอาเนาะอืม
เอา เอา ก็ไม่ลังเลเลย
ก็ตัดสินใจเลยเนาะ
ตัดสินใจเลย กระโดดคุบปั๊บเลย
เขาเราเอาเขาแต่เขาเอาเราหรือเปล่า มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
เอาก็นั่นแหละ
ถ้าเขาเอา
ฮะ
เออ
ป้าดาวะนะ
เหมือนยายคนนั้นเล่าอะเนาะ
อืม
คุยกันทางเฟซคุยกันคุยไปคุยมา แล้วนัดเจอกันแบบนี้แหละเขาบอกว่าเห็นผู้ชายหล่อ
อืม อืม อืม
เพื่อนเพื่อนหรือว่าญาติห้าม ไม่อยู่เลยเขาตามไปเลย
อืม ได้เลยบอ
อืม
ถ้ารุ่นเราเนี่ยดูก่อนว่าเขาจะเลี้ยงเราหรือเราจะเลี้ยงเขา
เขาเขาจะเอาเราไปเลี้ยงเขาหรือว่าเขาจะเลี้ยงเรา
อืม อืม
ต่างคนต่างดูแลกันนั่นแหละ
เนาะเราเรียกกัน
อืม แก่แล้ว แต่ถ้า
แต่แล้ว
ถ้าสมัยเป็นสาวนะย่า
อืม
รักขนาดไหนก็ตามไปไม่ได้หรอก
อืม
อืม รักขนาดไหนก็ต้องรอให้เขามาขอมาแต่งเขาถึงรอรอรอถึงไม่ได้คนที่รักไง
อืม
เพราะว่าคนที่เรารักเขาไม่มาขอมาแต่ง
ก็เลยไม่ได้
เราก็ได้แต่รอเออก็เลยไม่ได้
ผิดหวังอย่างใหญ่
เออ แต่ว่าคนที่เราไม่ได้รัก แต่เขามาขอพ่อแม่ก็ให้แต่ง
อืม
เราเคยมีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
ต่อไปนี้ไปได้จะไม่รอ
ต่อไปไม่รอแล้ว
อืม เอาตามใจฉันเลย
ตามใจฉันแล้วทีนี้เพราะว่าเราก็
อืม
อายุปูนนี้แล้วนะ
แก่แล้ว แก่แล้ว
แต่ที่ยังหัวเราะนะ คุยกันไปเพลินๆจะ
อืม
คุยกันเล่น
ได้เจริญอาหาร
ใช่
ๆคุยไปกินไปกินได้เยอะนะ
อืม อืม
อาหารนะ
พูดถึงเราก็คุยกันไปเนาะถ้าสมมติว่ามีคนมาแบบว่า
อืม
เออ พร้อมที่จะดูแลเรา เราไม่ลังเลเลยนะตัดสินใจเลย
ไม่ไม่ไว้เชิงมวยเลยเหรอ
ไม่ไหว
วิ่งชนเลยใช่ไหม ชีวิตวายุเว้ยวิ่งชนอย่างเดียว
ไม่
วิ่งชนอย่างเดียว
อายุอายุเราเหลือน้อยแล้ว
โอ้
อืม
ทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ
ออกกำลังกายก็ทำแล้ว อายุมันเหลือน้อยแล้ว ใกล้เข้าฝั่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็สิว่า
อืม
โอ้ยเฒ่าแล้วยังแลนน้ำผู้บ่าวเนาะเขาสิว่าเลยเนาะอย่าสิสร้าง
อืมอืม
อย่าไปแคร์สังคม เราเคยแคร์มาตั้งแต่
เฮ้ยแม่เพียงเขาร้องนะ
อืม
เมียสาวผัวฝรั่งก็สร้างแล้วมัน
อืม
ถ้าไม่อยู่มีกินนะเพลงนะเห็นยังบ่เพลงกันเพลงพุ่นเลยว่าเขาว่าหาว่าเป็นเมียสาวผัวฝรั่งก็ย่างก็สร้างเขาแล้วมันว่า
อืม เขาไปหาให้เรากินเนาะ
อ่าฮะ
เราหาเพื่อปากเพื่อท้อง
อืมตอนนี้รอเสือพาไป รอน้องปุ้ม รอแอดมินแอม
ผักก็จะหมดจานหนึ่งละ
อืมรอน้องหมิว รอป้าแตม
แต่ก่อนก็จะเราก็จะเรียกว่ามาดามฮันนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะเรียกมาดามแอนแล้วต่อไป
ต่อไปก็จะได้มาดามคนใหม่แล้วที่วัง มาดามแอน มาดามแอนอยู่ในนา
เหมือนโบราณเขาว่าแล้วด้านได้อายอด ถ้าเรามัวแต่ไว้เชิงอยู่ไม่ทันล็อกอยู่ที่เขากล้าได้กล้าเสียแล้ว
อืม แล้วเขายังได้ผัวคู่นะเนาะ
อืม
เป็นผู้สาวสมัยก่อน เขาได้ผัวตำรวจได้ผัวคู่
เขาได้เพราะเขาได้ใจกล้าและยะ
ทำไมไพลินมาเป็นแบบนี้ตอนเนี้ย
นะเอาไปยืนเบิ้งเพลงนะเวลาเพลงหนึงนะมันละยืนเบิ้งเพลงสองเพลงสามมันละไปยืนทุกคนมันจะล่ำถ้าว่าไพลินมันจะล่ำนำเฮา
ป้อมมาลำดีแล้วนั่นน่ะ
มันมีกาเออความมันก็ลำเป็นเนี่ยแล้วละ
ใหม่ๆไม่เป็นเลย
อืม
มันจะล่ำคือมินน้อยหั่นละแต่มันยังมีกา เพราะมันยังยกแขนหาไปที่เป็น
ไม่ต้องอ่านนะเขาเมื่อแล้วบหรือยัง
จ้าพี่ว่าตรงนี้แกงแกงไออี
ยาซีวันนี้เลยว่าคลิปล่ำนะ
ฮะ
ว่าได้เลยว่าคลิปล่ำนะ
อ๋อวันนี้เลยว่ะ
ฮะ
ป้าถ้านะอาอีรำขอพรก่อนกลับ
เอาอีลำขอลำท่าอาอีบอก
ขอพร อืม เออ
หนูก็จะขายตัวหนูแต่แต่อย่างนั้นอย่างอย่างหนูบอกย่านั่นแหละ
อืม ใครเข้ามาได้รางวัลวะ
ยายยายนี่ยายนี่ แกเอ๊ะเมื่องานลงสองแกแกยังไม่เดินเลยนะเนาะวันนี้แกมาแกเดินได้แล้วนะ
อืม
นี่แหละยายป้อมเศรษฐีหนึ่งล้าน
ได้ยินเสียงป้อมบ่
อาอีขอลำ
ย่าหนูเมื่อคืนน่ะหนูเล่า ต้นโคโคนบักคอให้เขาฟังอะตอนที่สมัยที่ มาใหม่ๆย่าดูย่าได้ได้ไปนั่งตรงนั้นไหมที่มีพระมา
ลำ
ต้นบักคอต้นต้นใต้บักคอยังไม่มีศาลายังไม่มีอะไรนะ
อาอ
เออก็มากับ
ี ขอลำท่านี้
มีไหมย่ามายัง
มาแล้วที่พระมานั่ง แล้วก็พระก็ให้เหรียญเรา
ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นเป็น
ให้เหรียญให้อะไรเรามาจาก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเอ่ออะไรนะอาจารย์พลไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ
อืม
ขอกิน
อัน
อาจารย์
ข้าวด้วย
นี้ไม่ใช่ก่อนอาจารย์พล
ขอกินข้าวด้วยค่ะ
มามา
ได้มา
แม่บอกแกเอาอ่ามาถั่วกับมา
มามามา
ฮะ
อึมาให้นั่นน่ะ
มาละออม
ย่า
เออ
นั่นก่อนอาจารย์พลนะ
แล้วเจ้าเอาแล้วเอาข้าวไปให้แม่เจ้าหน่อยด้วยนะอันสิน
ตอนเช้า ข้าวข้าวอะไรอ่ะยา
ก่อนอาจารย์พลนะ
ทุกคนลำ
ปลา
ให้หนูให้หนูเอาไปให้เหรอ
ก่อนอาจารย์พลนะไม่ใช่อาจารย์พลนะ
อืม ไปแล้วยังเอาไปเถอะกินข้าวก่อน
ที่มา
แกบอกแกมาแล้วแกไม่เจอใคร แกก็เลยวางไว้ให้วะ
ใช่ มันก็ไปอยู่นู่นกันมา กลับแล้วเหรอ
ของกินเมื่อคืนนี่เนี่ยที่มัน
กลับแล้วจ้ะ
ฮะ
เราเอามานะ
เหรอขึ้นรถไปหมดแล้วเหรอ
อืมมามาเมื่อกี้
ร่วมลำ
จ้ะ นั่นเหรอลุงจะไปถวายสังฆทานใช่ไหมกับป้า
เออ
อันไหนล่ะ เอาไปให้แม่ อันไหน
ขอพรไปด้วยกัน
หนูจะเดินเอาไป ไว้ก่อน
อืม
ยกไปเลยอะไรก็ได้กล่องไหนก็ได้
ขอพรไปด้วยกัน
อืมตรงไหนก็ได้เอาไปเลยแล้วแล้วแล้วอันนั้น
ฮะ อันไหนย่า
อันนั้นเราเอาเลย อันหนึ่งเออเออนั่นน่ะ
อันนี้นะ
ไอ้ป้อมถุงอยู่ข้างล่างอ่ะ
นะ
น่ะอยู่มองไปมันอยู่หัวแก๊สอ่ะ มองไปฝั่งนี้แหละฝั่งเจ้าแหละมันมีหัวแก๊สเออนั่นแหละ
หนูจะแวะเอาไปให้ที่นาเขาเก็บมันอยู่พอดี
เหรอเออ
โอเค
เอามาจ้า
ครับผม
เนี่ยนี่ก็อุ่นเลยได้ลืมเอามา ก็พอดี
นี่
กินอะไรอ่ะ
ค่อยยังไม่ค่อยไม่กินกุ้งอะนะค่อย
ข้าวปลา
เอาอะไรอ่ะ
ก็เลย
ปลาเมื่อคืนยังเหลือเยอะแยะเลย
อ๋อ มันไม่อร่อย
ไม่ไม่ไม่เหมือน
นั่งเลย
มันไม่อร่อยสักอย่าง ไปยัง
ไม่อร่อยก็เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้เขา
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวสิแป๊บนึงลงคลิปก่อน
อืมเอาไปเลยนะ
เออลงเมื่อไหร่ก็ได้หรอก
กินแล้วเหรอพี่ใหญ่กินแล้วกินแล้ว
ไปเข้าไปกินเลยจ่าเอ็ม
เดี๋ยวหนูมากินนะ เอาไปไว้ก่อน
อืม
หมวกใครนี่น่ารักแท้
หมวกค่อย
ถ้ามึงจะ
หลับตาจับ
เอา
เอา
เอาเลย
ปุ้มเบิ้งดูป้อม
ไปให้แม่
ตัวนั้นก็ตัวนี้เอาเลือหลายเอาตัวลายนี่ไป
ให้เขาคนผิดมัน ไหนล่ะเอาตัวไหน
ตัวนี้ไปอะ
อืม
ตัวนี้มันเยอะกว่า
ลิง
คนผิดขุดมันเหมือนกันไหมเปีย
บ่
เป็นลิงเหรอ
อันไหนเนื้อ
ไม่อันอันไหนล่ะ อันนี้คือเยอะกว่าละมั้งอันนี้ให้เอาอันนี้ให้เฟืองให้ฟ